สามสองครับ
ดิวห้ามบอกเหมือนกันนะ
เอาไงสีขาวเปลี่ยนตัวไหมยังไม่เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ออกเปลี่ยนแค่ออก
ยังไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนออกได้หมดยกเว้นโค้ช
อยากยืนยันคำเดิมว่าห้ามบอก
เอาห้ามออกห้ามออก
อ่ะบูมฮะลูกท้ายนะ
โอม โอมมาโอ้โหถูกต้องเร็วยังไงยังไง
มีสี่ตัว
โอ้โห
ใจเย็นลูก
จะเตะกันเองซะแล้ว
อ่าไปข้างหลังนะชื่อพี่โตทอ เทพทอ
แล้วออฟสุพจน์อยู่ไหนอะ เอ้าออกไปแล้วเหรอ ออฟอยู่ไหนเอ้ามึงออกไปแล้วเหรอ ลงไปยัง ไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่จับก่อนนะเมื่อกี้
ในสนามไปต่อนะครับตอนนี้เวลาในครึ่งแรกเหลืออีกสิบนาที
โอ้ยสิบนาทีนะฮะสุดท้ายนะครับ
ใช่ฮะ
สามต่อสองใช่ไหมครับตอนนี้
คุณแม่
เฮ้ยแต่
สามสอง
ใช่ครับ
แต่นี่คุณสองคนอึดมากเลยนะฮะคุณยังพูดไม่หยุดมายี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย
มันมากครับผมมันมากครับ
เฮ้ย
โอ้ยเอาเอาไอ้
บูม เอาหลุดได้
เอา
เอาบูม
นั่นยังไงดี
ดิวจะสาม
เร็วเร็ว
สามลูก
ยังไงยังไง มาลง มาแล้ว
ดิว เอาเทคนิคเลยอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเซฟได้
โอ้
เซฟได้ครับไม่เป็นไร
น้องพงษ์น้องพงษ์ save ได้ครับ
พงเซฟได้ครับพงเซฟได้พงไรแท่น พงไรแท่น
ยังไงฮะ ยังไงฮะจะเปลี่ยนเปล่า
ยังไงฮะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเอาทีมดำเปลี่ยนอีกแล้วทีมขาวเอาไงเปลี่ยนไหม
นะฮะ เปลี่ยนกับใคร
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าตรงไหนอะ
อ่ะดักออกดักออก
เอาจานครับเบอร์เก้าจะเปลี่ยนด้วยครับจาน
เปลี่ยนนะ
โอเคโอเค
โอเคลงมาให้หมดลงมาให้หมด
โอมพวัต โอมลงไป
โอ้ลงไปนะ โตยัดโอ้โห
หลอกยิงนะครับหลอกยิง
โยนไกลนิ้วสูงมากแต่หลุด
โยนได้เอ้า โอ้โหสวย
เอ้าโต
กระโดดมาสวย
หลุดโอ้ยไม่ไกล
โอ้โห ยังไงดี ทางซ้ายพลอย
พอย
พลอยเข้าห้องโอเคโอ้โห
จับ จับห่างตัวไปนิดเดียวนะ
นิดเดียวครับสวยมากพลอย
ไปมาดีเลยนะแต่ดูทรงเหมือนชอบเล่นกองหลังนะพลอยเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
พลอยจะเป็นคนเปิด
ทอย
เตะมุม
อันนี้ทอยขึ้นมาเติมนะฮะ
พลอยเปิดโอเค
โอเค
นะครับไม่รู้ว่ากะยิงหรือว่าเปิดผิดเหลี่ยม
ทากะเสียบเสาหนึ่ง
โอเค